ไปครับพี่น้องไปหาไม้ใส่ครับ มาติดต่อกิ่งมันสิคือบ่ซั่นเด้ ไป ลงไปนี่แล้ว ทางไหนลงไปนี่ติผมต่อแคมหนองน้ำนี่เด้อ โอ้มีทางลงดีแท้วะ อ้าพุ่นแล้วซาใจอยากไปใส่อยู่พุ่นน่ะ ไปใส่ไสใส่โน่นติ
ใช้ในน้ำ
อ๋อผมเอา ละ เขียวๆนั่นไหม เฮ้ย
โอ้คืองาม
จับต้นได้วะ จับต้นนี้แท้นี่ <laughs> ก็เช็ดเลย จับต้นนั่นแหละ หินตัวนี้มันสิใส่ได้บ่ครูบา ปาด ห้อยอีหยังนี่ห้อยตีนอีหยังนี่
โอ้ยกขึ้นใส่กลางเดียว
ปาดพี่น้องเป็นห้อยตีนบ่ครับนี่ห้อยพระบาท ผมมาเบิ่งดูนี่ เป็นหินเด้นี่
พอดียังสิมาใหญ่แท้
เอา ไปไปหาหมองใส่
คุณจะไปใส่กิ่งหุ่นไป
ผมสิใส่นี่แหละ แสดงว่ามีแล้วเลย มีปลาเงียบไปเลยวะ
ลงก็จะลงกินอันนี้แหละ เป็นจังได๋ไม่เห็นนกวะ
เจ้าบ่หันมาทางผิด
งามปานภาพวะ ดิพัน งามปานภาพวะแล้ว เดี๋ยวดินี่แหละ
ซึ่งก็จอดที่เนาะเป็นจังไดนั่นเอา มองบ่เหมาะดอกอาศัยว่า มันงามซื่อๆ ที่ลาบนี่มาติดบ่วงบัดนี้ ไหลเลย ไหลเลยไหลเลย บ่ได้ คนมักคนมักคนมักคนคอย
ตัวนี้เบ้อนึงดึงปึ๊บมาเขานี่เนาะ
คอยกันคอย
ฟาดแล้วฟาดแล้ว
บอกนั่นพังพะโล้ซะบางนี้ ยังสิบ่เข้าอยู่เนาะเอาหั่นนี่ ย่านแล้ว
อยู่บักงาม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสวยงามมาก เรียบร้อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสายอ้อยครับผม
โอ้มันเขางานนี่มันก็เรียบร้อยแล้วเนาะ แทนที่มันสิโดดลงมาหัน
บินมางาผีไหม
เออ
มันสิลงมันบ่มักมันย่านมันบ่สูน
โอ้ยมันบ่ลงมาจับเสาปูนบับโดด ปัดตอนคันอยู่เทิงมันคือเสียงไงตัวนี้คือบ่แม่นเสียงไง
และแต้มที่สามครับพี่น้อง มังกรเงินนะครับเนาะ ที่หาวแท้เห็นแล้วบ่
โอ้ยลืมห้างขึ้นไปนอกของแม่มันก็บ่ลงแล้ว
<laughs> โอ้อาจารย์ใหญ่เราลืมห้างขึ้นครับพี่น้อง
โอ้ยเพื่อนห้างขึ้น
โอ้ยคลิปนี้สวยงามมากครับผม
มาอยู่มันคือมันคือบ่ลงมันหนีมันมันเห็นห้างขึ้น
พลาดแล้วพลาดแล้วเจ้า
เดี๋ยวเลย
พลาดแล้ว